กลับมาเจอกันในช่วงสุดท้ายนะคะกับ Motoring on Air ในช่วงของ Motoring Update นะคะในช่วงนี้ค่ะเรามีประเด็นข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับแวดวงยานยนต์มาอัปเดตกันนะคะ เริ่มกันที่ suzuki ก่อนนะคะคุณก็
ครับ
suzuki นะคะตอนนี้ก็เริ่มส่งออก Celerio นะคะเรียบร้อยแล้วล็อตแรกเนี่ย841 คันค่ะก็ไปทางทวีปยุโรปแล้วก็อังกฤษเยอรมนีอิตาลีเนเธอร์แลนด์นะคะเขาบอกว่าตั้งเป้าการส่งออกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 คันต่อปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับภูมิภาคนี้
เฉพาะยุโรปนะเฉพาะยุโรปก็
ใช่ใช่เฉพาะยุโรปเท่านั้น
ถือคือนอกจากจะ เป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จในแง่ของการส่งออกการธุรกิจหรือว่า
ค่ะ
รถที่ผลิตจากเมืองไทยแล้วเนี่ยมันยังการันตีอย่างหนึ่งคุณตุ่นว่าที่เราเห็นกันเนี่ยไอ้
อืม ค่ะ
รถ3สูบ1ลิตรคันเล็กๆขายบ้านเราคันละ
อ่า ค่ะ
300,000 ปลาย
อ่า
400,000 แบบเนี้ย
อ่า
มาตรฐานส่งไปขายเยอรมันได้นะครับ
ค่ะ
ส่งไปยุโรปได้นะครับ
ค่ะใช่
ผมก็ไปมานะครับงานเปิด พิธี
อืม
ทำการเนี่ยพิธีฉลองการส่งออกนะครับที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีรถจอดอยู่เต็มเลยพวงมาลัยซ้าย ถ้าส่งไปพวกยุโรปคืออังกฤษเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยขวาแต่ถ้าส่วนมากในยุโรปเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายก็จะจอดเห็นเป็นพวงมาลัยซ้าย
อืม พอยุโรปต้องเป็นซ้าย ค่ะ ก็จะเป็นซ้ายอืม โอ
ก้็นั่นแหละครับการันตีถึงมาตรฐานคุณภาพ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมผลิตจากโรงงาน suzuki ที่ระยองเนี่ย
ค่ะแล้วก็สามารถที่จะส่งไปจำหน่ายยังทวีปยุโรปได้นะคะ
นะครับ
แล้วเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยมีแผนขยายส่งออกไปกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็เอเชียโอเชียเนียต่อไปด้วย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดานะ
ก็น่าสนใจ ก็สร้างความมั่นใจให้คนที่ใช้รถหรือที่กำลังมองหา
ชอบชอบ ค่ะ
Celerio ด้วยว่าแหมมันจะปลอดภัยไหมมันจะดีไหม
กองแกงหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ดีจริงส่งไปยุโรปไม่ได้
ส่ง ส่งนอกไม่ได้นะคะอ่ะก็
ครับ
มั่นใจได้นะคะ
แต่นิดนึงคือ
อืม
ถ้าเรื่องของยอดขาย suzuki
ค่ะ
นะ ทุกวันนี้ก็เป็นไปตามตลาดนะครับก็ตกตามตลาดตก 30-40% suzuki ก็ตกด้วยนะครับ Celerio นี่ก็ว่ากันตรงๆก็ยอดก็ยังไม่ได้
ค่ะ อืม ตกเหมือนกัน
ตามเป้าเขานัก
อืมอืมอืม
ตอนแรกเขาเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยหวังเดือนละ1,000 คันนะ
ค่ะค่ะ
เยอะเหมือนกันนะหวังเดือนละ1,000 คันแต่ถึงวันนี้ตลาดมันตกอ่ะ
อืมอืม อืม
แคมเปญแรงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ยอดอาจจะยังไม่ถึง
อ่าใช่
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับตลาดในประเทศ
ค่ะ นะคะ
นะครับสำหรับ suzuki แล้วก็ตัวเก่งเล็ก suzuki Celerio ที่ราคาเนี่ยเข้าถึงได้
เซเรโอ
นะครับเริ่มต้น
อ่า
300,000 กลางๆ
ค่ะ
ครับ
สับสายกลางนี่ออโต้ไหมคุณ
แมนนวลครับ
แมนนวล
ครับ
มันก็ต้อง manual นะ
ครับ
อ่ะถัดจาก อันนี้ก็คุณบอกว่าตลาดตกใช่ไหมแต่อันนี้ตลาดเขาพุ่งนะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะเขาขายดีไงเขาขายดี
ไฮลักซ์วิโก้ เขาเอายอดสะสมมา
เขายอดสะสมมารวมกัน
เขาทำอะไรเขาทำอะไร
ฮีโร่Hilux Vigo Champ เป็นฮีโร่ละ Hilux Vigo Champ ฉลองยอดขาย Hilux 5 ล้านคันทั่วโลกนะคะกิจกรรมคืนความสุขเขาบอกว่าแจกทองมูลค่าถึง50 ล้านบาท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 
ครับก็คือถ้าขี่คันนี้
อันนี้คือหมายถึงว่าสำหรับคนที่ขับดิพูดซะขี่เป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนเบรกที่แล้วเลยคุณ
ก็บ้านนอกเขาจะเรียกขี่ขี่กันนี่แหละขี่เกวียนขี่เก๋ง
อ่ะขี่วีโก้อย่างเงี้ยเหรอ
ขี่วีโก้เขาก็เรียกกัน
อ่ะ
ยังไง
กิจกรรม <laughs> ขำเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วสิ ฉลองยอดขาย Hilux 5 ล้านคันทั่วโลกคืนความสุขนะคะแจกทอง50 ล้านบาทค่ะก็ลูกค้าที่ซื้อตั้งแต่1 ตุลาจนถึง31 ธันวาคมนะคะรับสิทธิ์ก็คือหมายถึงช่วงนี้แหละเขาจัดแคมเปญอัดแคมเปญใหญ่รับสิทธิ์ลุ้นทองคำแคมเปญ
กับ
Hilux Vigo Champ ฉลองยอดขาย Hilux 5 ล้านคันทั่วโลกคืนความสุขแจกทอง50 ล้านบาทนะคะรางวัลที่
มูลค่า 50 ล้านบาทนะไม่ใช่ทองคำ
1 ใช่
หนัก50ล้าน
มี50 50เหมือนกันแต่ว่าคือรางวัลที่1เนี่ยทองคำหนัก50 บาท
ครับโอ้โหนี่ก็กี่แสนแล้วว่ะ
มูลค่ารางวัลละ
โอ้โห
950,000และไม่ได้มีอันเดียวนะ10 รางวัล
อืม
รางวัลที่2ทองคำหนัก5 บาทมูลค่ารางวัลละ 95,000 อีก50 รางวัล
ครับ
3เนี่ยนะคะได้ทองหนัก3 บาทนะคะมูลค่ารางวัลละ 57,000 อีก120 รางวัล รางวัลที่4ทองคำหนัก1 บาทอีก630 รางวัลแล้วก็รางวัลที่5ทองคำหนัก2 สลึงอีก
คือเงื่อนไขคือต้องไปซื้อรถเขาก่อนถูกไหม
1,747 รางวัล ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ถึงจะได้ลุ้น
ต้องซื้อภายใน1 ตุลาคมถึง31
กับ
ธันวาคมถึงจะได้ลุ้นทั้งหมดนี้ที่บอกไป
รางวัลที่หนึ่งนี่ก็ทองก็มูลค่าเกือบล้านเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ 950,000นะคะซึ่งมีทั้งหมด10
ครับ
รางวัลด้วยคือเหมือนกับว่าเขาเอา <coughs> ขออภัยค่ะเขาเอาทั้งหมดเนี่ยรวมกันให้ได้เป็นจำนวนเงินมูลค่า50 ล้าน
ก็ถึงอยู่ก็ดูจากมูลค่ารางวัลแต่ถ้าผมไม่มีตังค์ซื้อผมอยากไปโชว์รูมแล้วลองขับผมได้ลุ้นอะไรไหม
มูลค่ารางวัล ได้นิดนึง
ได้อะไรครับ ได้ทองสัก
ทดลองขับกระบะ Hilux Vigo Champ ไม่มีทอง
ไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลย ได้เลยฮะ
ได้บัตรเซเว่น200
บัตรเซเว่น200ไปซื้อน้ำ
ซื้อมูลค่า200
ไม่ได้ทอง
ไม่ได้ทอง
ไม่มีโอกาสลุ้น
ไม่ได้ลุ้น
200เอาไปกินซาลาเปาแล้วกัน
เอ้ยก็ คุณก็แหมแค่ปกติไป test รถได้ไหมบัตรเซเว่นเห็นไหมไม่เคยได้ตังค์นี่อย่างน้อยบัตรเซเว่นซื้อของกินได้
ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ ครับ เดินไปโชว์รูมเลย
เดินไปโชว์รูมเลยบอกขอทดลองขับนะคะ
ขอลองขับ ได้ไปเซเว่น200
รับทันทีด้วยนะ
รับทันที
รับทันทีไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปจับกับใครนะ
อุ้ยอย่างนี้วันหนึ่งผมเดินเข้าสัก5 โชว์รูมได้พันแล้วนะ
ไปโชว์โชว์รูมได้ 1,000นะ
เออเอานี่จริงๆนะจริงนะ
แหมคุณเข้าไปถึงเขาก็ต้องให้กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ
กอกผมยอมกอกได้ตั้ง200เนี่ย200 บาท เข้าสัก5โชว์รูมก็1,000นะ10โชว์รูมนี่2,000แล้วนะ
คาดว่าตอนนี้โชว์รูมก็น่าจะเห็นหน้าคุณแล้วล่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ว่าน่าจะมีมาตรการนะแต่ว่าเนี่ย
อ้าว ก็เป็นแคมเปญนะครับของ Toyota ซึ่งจะเรียนตามตรงก็เหมือนกับรถเนี่ยปลายโมเดลแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่
ปีหน้าเนี่ยมาใหม่แน่ๆนะครับสำหรับ
เขาก็เลย
Toyota Hilux Vigo
อัดแคมเปญแบบจัดเต็ม จริงๆแล้วต้องบอกว่าโตโยต้าเนี่ยอัดแคมเปญเยอะเหมือนกันนะ
คือ
เพราะว่าที่บ้านดิฉันก็ได้รับโปสการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
จากโตโยต้ามา เพราะดิฉันเคยใช้รถโตโยต้าคันเก่าไง ส่งมา อุ้ยดอกเบี้ยอะไรต่างๆ แบบว่าเฉพาะแบบเหมือนเฉพาะคุณเท่านั้นที่มีชื่ออยู่ด้านหน้านี้ก็คือ ซื้อรถ วีออสยาริสแล้วก็ตัวเล็กของเขาอีกอันนึงแล้วก็เป็นอัลติสเนี่ยใหญ่สุดของเขาเนี่ยสามรุ่นเนี้ย ดาว 0%ดอกเบี้ย 0.89 แล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำอะไรเงี้ยเขาก็เป็นแคมเปญ 000เงี้ย
อันนี้เป็นน่าจะเป็นจดหมายจาก dealer แน่เลยใช่ไหมคือ dealer เล่นเอง แถวบ้านคุณนี่โตโยต้าบัสไหมให้ผมเดา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โตโยต้าไม่ใช่แต่ไม่ใช่มอเตอร์โตโยต้าอะไรนะมันมีอีกอันนึง
ก็ dealer แถวบ้านคุณนั่นแหละก็คือเหมือน dealer เล่นเองนะมีฐานข้อมูลลูกค้าอยู่
ดีน่าจะประมาณ อืม อ่าอ่า
ก็เป็นการรุกตลาดนะครับปลายโมเดลอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเรื่องโมเดลรถเนี่ยครับมัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
กำลังการผลิตขออภัยเรื่องของต้นทุนการผลิตเนี่ยมันแทบ
อืม
cover ไปหมดแล้ว
อืม
ทำตลาดมา 6-7 ปีเนี่ย
ค่ะ
นะครับปลายโมเดลเนี่ยเผลอๆชิ้นส่วนเนี่ย มันเป็นมูลค่าที่ฟรีแล้วอะ
ค่ะ อืม
นึกภาพไหมคือมัน
อืมกำไรจะไม่รู้จะกำไรยังไงละมันผ่านไปละ
ผ่านกำไรมันผ่าน break even มาแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับพอล็อตหลังๆเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆหรือที่สั่งมาจากซัพพลายเออร์เนี่ยบางทีมันเป็นมูลค่าที่ฟรีแล้ว
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมหมายถึงฉะนั้นเขาก็จะเลยมีเงินเล่นแคมเปญเยอะ
ค่ะ อ่าใช่
อย่างเงี้ยจัดแคมเปญนี้ตั้ง
50 ล้านนะ
50 ล้านครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็น
อ่า
โอกาสดี
โอกาสดีสำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะคะ
ของเรา แล้วก็ปลายโมเดลแล้วก็ได้ปั้นยอดสุดท้าย
อ่าใช่แล้วค่ะ
นะครับส่วนใครก็ อยากไปลองขับก็ได้บัตรเซเว่น200
ดูตาตื่นตาตื่นใจมากเอาละค่ะ
ไปลองดู
ทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันกับ Motoring on Air ในวันนี้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ อย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ใหม่ รวมไปถึงนะคะ เข้ามาสื่อสารกันได้ทาง Facebook Fanpage www.facebook.com/motoringonair ค่ะ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ